ท่านผู้รับชมรายการ ปุจฉาวิสัชนา ดำเนินรายการโดยคุณมนัสตั้งสุขผู้ดำเนินรายการ ลูกหลานชาวบ้านญาติโยมที่มาสดับตรับฟังพระธรรมประจำสัปดาห์ที่สี่ของเดือน ในอาวาสวัดอ้อน้อย ซึ่งก็เป็นกิจกรรมประจำ ของทุกเดือน วันนี้อาจจะดู บางตาไปสักนิดก็อาจจะคิดกันว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ต้องมีงานใหญ่คืองานกฐิน อย่างนั้นวันนี้ก็เลย ก็เลย คนจะน้อยไปหน่อย เมื่อครู่นี้ฟังเสียงพวกแม่ครัวเขาออกมาบรรยายความรู้สึก ที่จริงแล้วก็ต้อง ต้องขออนุโมทนาขอขอบใจลูกหลานทุกคน ที่เป็นทั้งกองหน้าและกองเชียร์กองหลังอะไรสารพัดกอง เพราะว่าคนที่ไม่ได้ไปทำครัวก็ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีส่วนร่วมเพราะลูกหลานหลายคนก็ ก็ให้ปัจจัยให้ข้าวให้อาหารให้น้ำให้สิ่งละอันพันละน้อยไปสมทบทุน ในการที่จะทำภารกรรมงานมหากุศล อันเป็นมหามงคลของชีวิตเป็นมหามงคลของชีวิตกับผู้ที่ได้ลงมือกระทำให้รุ่ร่วงสำเร็จ ถามว่าปัจจุบันเรียบร้อยไหม น้ำแห้งหรือยังเนี่ย ก็บางที่ก็ยังขังเน่าก็ยังไม่แห้งแต่ถามว่าทำไมถึงได้ ยกเอากองครัวลงครัวกลับก็เห็นว่ามีผู้คนเข้าไปเยอะมากแล้ว ก็หลวงปู่ก็จะเป็นอย่างนี้ตรงไหนที่เขาไม่มีคนช่วยเราก็จะเข้าไปช่วย พอช่วยแล้วก็พอดังๆเข้ามีข่าวคนนู้นเสด็จคนนี้ไปคนนั้นเยี่ยม เห็นว่าเขาได้เยอะแล้วเราก็จะ ถอนตัวออกไปหาที่ใหม่ที่ไม่มีใครเข้าไปหรือว่าคนไปน้อย ตอนที่หลวงปู่ไปบางค้าใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีใครไป มีก็โรงครัวเราโรงเดียว นั้นทุกคนที่ไปก็จะไปเยี่ยมเยียนโรงครัวเราบางทีมันไม่เยี่ยมธรรมดามันไปเยี่ยมแล้วมันก็กินกินเสร็จแล้วมันก็เอากล้องมาถ่ายถ่ายแล้วมันก็ขึงป้ายป้ายมันนะไม่ใช่ป้ายเรา ขึงเสร็จแล้วมันก็ถ่ายภาพออกสื่อแล้วมันก็ไป มันไม่ถามสักคำว่าใครทำข้าวให้มันกินไม่คุยกับใครเลยมันมาถึงมันก็ตัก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  สิบยี่สิบคนลงรถมาเราก็ภูมิใจนั่งอมยิ้ม เรานี่เป็นคนมีบุญนะมันแข็งแรงพอที่จะให้คนอื่นเขามากิน แสดงว่าเราร่ำรวยมหาศาล ก็ ไม่เหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมนี่ไม่เหนื่อยแล้วหรอก เพราะว่า ถ้าเราทำกับข้าวตื่นสิบสองโมงตื่นสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเอาข้าวคือหลวงปู่ได้มีโอกาสเข้าไปแจกข้าว ก็ไปก็ต้องนั่งกระบะท้าย เพราะว่ารถ ลงไปไม่ได้น้ำมันก็แค่เข่า เขาต้องนั่งกระบะท้ายแจกชาวบ้านเขาก็ต้องนั่งเรือมาบ้างบางทีก็ ลุยน้ำมาบ้างในซอยก็แค่อกมาถึงถนนก็แค่เข่า เห็นเขา บางคนเอาไปนี่กินเลยเพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าว มันทำให้เรารู้สึกไม่เหนื่อย แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำไปแจกที่ราชภัฏบางครานี่เขาบอกว่าเล่นมาม่ามาสองอาทิตย์แล้ว นึ่งจะได้กินข้าวกล่อง ก็ไม่มีใครเข้าไป มันไม่มีใครเข้าไปขนาดราชภัฏยังท่วม พวกนักศึกษาก็ออกมาไม่ได้ก็อยู่แต่บนหอเพราะในหอก็ไม่มีเครื่องประกอบอาหารก็อย่างดีก็มี มีอะไรมีหม้อต้มน้ำร้อน เฉยๆเท่านั้นก็เล่นกับมาม่า กินมาม่า มันก็เลยทำให้ยิ่ง ยิ่งมีกำลังใจที่จะทำ ยิ่งมีกำลังใจยิ่งคิดว่าสิ่งที่เราทำเป็นความจำเป็น เป็นสิ่งที่ เราต้องช่วยผ่อนเบาผ่อนคลายภาระเขา แต่ในมุมกลับกันก็ต้องหันมามองพวกแม่ครัวของเราด้วยเพราะบางคนมันก็ บางคนก็ น้ำเกลือนี่ไม่พอต้องดูดน้ำปลาเพราะมันไม่เข้มข้นพอต้องเล่นน้ำปลาเพราะว่ามันเปรี้ยมันนานแล้วอะไร ก็ไม่เป็นไรเราก็เวลาเราเข้ามาทำครัวเราก็ค่อยๆย่องย่องมากลัวเกรงใจมันกลัวมันจะตื่น แล้วไอ้ไอ้คนทำครัวมันก็ค่อยเวลาออกจากเต็นท์นอนมันก็ค่อยย่องย่องมันเกรงใจเรากลัวเราจะเห็น เผอิญเรามันคนประสาทไวหูไวหันไปเห็นเข้า มันย่องย่องไปแล้วก็ไปยืนเยี่ยวไอ้ที่มันบอกว่าแผ่เมตตานะไม่ใช่ เยี่ยว เยี่ยวเสร็จแล้วทำย่องย่องย่องกลับแล้วเราก็เออ ลูกศิษย์กู ศิษย์นี้ท่านได้แต่ใดมา อ๋อนรกโลกาที่ส่งมาให้รู้ว่า เห็นครูบาอาจารย์ตื่นมามันไม่สนใจมันย่องกลับไปนอนก็ถามก็บอกพับผ้า ทีนี้มันก็เลยต้องคอยนั่งเฝ้ามันแหละแต่พอไอ้กุดหายไปจากกระทั่งไอ้กุด ครับอยู่นี่อย่าไปไหนมาอยู่นี่อยู่ใกล้ๆ ก็มีความสุขมีความสุขเพราะว่า ทำแล้วมันสบายใจ เห็นคนมาเอาเปรียบก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าสบายใจที่เรารวยมากแข็งแรงมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆที่มีคนมาเอาเปรียบ มีความรู้สึกว่าเออดีเหมือนกัน ก็ก็หลวงปู่ไม่ได้ไปแจกแค่เพราะข้าวกล่องก็ไปทั้งข้าวสารอาหารแห้ง ทั้งชุดกิฟต์เซตถามว่าค่าใช้จ่ายได้มาเท่าไหร่ก็ได้มาคนเขาบริจาคมารวมๆแล้วก็เจ็ดแสนกว่า ใช้ไปเท่าไหร่ก็ประมาณสักห้าหัวล้าน ประมาณนั้น ก็ไม่ได้เป็นไรก็ใช้ทำต่อไป เมื่อกี้ ไอ้ไอ้บรินเขาเล่าให้ฟังย่าเขารู้ว่าเดี๋ยวจะไป พิมายต่อ โคราชเขาบอกไปแล้วเลย เงินเก่าก็หมดแล้วเงินใหม่ยังไม่มาไปแล้วเลย <laughs> เออ ให้เป็นไรไป เดี๋ยวรอให้เขาสำรวจมีมีคนอยู่ที่พื้นที่ไหมล่ะ ท่านพิธีกร โคราชบ้านเฮาอ่ะ
มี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 ผู้สื่อข่าวอยู่
เอาลองช่วยให้ถามดูหน่อยว่าพื้นที่ตรง
ก็พื้นที่ไหนที่ลำบากสุดใช่ไหม
เออลำบากสุดแล้วก็มีที่ตั้งโรงครัวตั้ง มีที่พักพอสมควรนะไม่ต้องเอาสบายเอาแค่พอเหมาะพอสม ก็ ที่จริงมันก็เล่าไม่หมดไอ้คนเนี้ยไอ้เรื่องที่มัน มันไม่ทำมันก็ไม่ยอมเล่า เออประมาณว่าทิ้งให้ครูบาอาจารย์นอนเต็นท์แล้วมันก็ไปนอนโรงแรมแต่มันไม่เล่าไอ้พวกนี้มันไม่เล่ามันไม่เล่า <laughs> ประมาณว่า กูตื่นขึ้นมาแล้วยังหาไม่เห็นหัวอะไรประมาณนี้ไอ้พวกนี้มันตื่นหลังหลวงปู่ทั้งนั้นแหละ ก็เราก็เข้าใจอ่ะเพราะปุถุชนคนสามัญมันก็จะอะไรกันมากมาย แต่ทำเท่าที่ทำได้แต่ก็ต้องขอบใจพวกเขาอ่ะถ้าไม่ได้พวกเขาหลวงปู่ก็ไม่มีปัญญาจะทำไม่มีปัญญาที่จะช่วยเหลือคนและสัตว์ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ก็ไอ้ที่ รู้สึกสะเทือนใจอย่างยิ่งคือเวลาไปแจกข้าวรู้สึกจะเป็น ราชสารหรืออะไรเนี่ย ก็รอว่าเอ๊ะทำไมหมู่คนครอบครัวนี้ไม่มา ทั้งผัวทั้งเมีย ก็ไปแจกทุกหมู่แล้วเหลือใช้ชื่อกับครอบครัวนี้ ผลปรากฏว่ารออยู่พักหนึ่งก็วิ่งก็คือก็หอบมาทั้งผัวทั้งเมียบอกว่า ไปงมหาลูกอยู่ ลูกตายยังไม่เจอ ยังหาไม่เจอ ผู้ใหญ่บ้าน โทรตามมาเอาของก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาใหม่ เออ ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ สะเทือนใจ มันเป็นอะไรที่มัน ยากต่อการที่จะ บรรยายเพราะชาวบ้านเขาก็เริ่มล้มละลายในอารมณ์ เริ่มรู้สึกขวัญสลาย เพราะบางครานี่ใครก็รู้กันว่าเป็น เป็นอำเภอที่เศรษฐกิจดีมากที่ดีก็เพราะว่าเขาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาปลูกพืชพันธุ์ไม้ขายเช่นผลมะม่วงส่งนอกเขาปลูกมะม่วงส่งนอก แล้วพวกนี้มันต้องใช้เวลา ห้าหก ปีขึ้นกว่าจะเก็บดอกเก็บผลได้ต้นไม้ไม่ใช่ปลูกต้นปีเดียวเก็บลูก นี่มันมาท่วมทีเป็นเดือนๆอย่างนี้ก็ไม่เหลืออะไร ไม่เหลืออะไรก็ชาวรัฐบาลก็จะให้ไร่หนึ่งไม่กี่พัน เขาก็จะอยู่ไม่ได้และไอ้ที่มันแย่ก็คือว่า เขาคิดกันเขาพูดกันเสียงดังๆว่าไอ้ที่ท่วมเนี่ยมันท่วมเพราะว่า ภาครัฐกดปุ่ม กดปุ่มก็คือ หลวงปู่เวลาไปนี่ก็ไปทางบางปะกงผ่าน ผ่านไอ้ไอ้ อะไรหนองจอกมีนบุรีประตูน้ำระหว่างฝั่งบางน้ำเปรี้ยวกับฝั่ง บางคล้านี่มันสูงขนาดนี้แต่ฝั่งหนองจอกมีนบุรีมันแค่นี้มันต่ำคือเขาเหมือนกับไม่ให้น้ำเข้า เขตปริมณฑลกรุงเทพ เพื่อถ้าเข้ามาแล้วมันก็จะมาเยี่ยม น้องเครื่องบินเยี่ยม น้ำมันก็เลยออกอยู่ทางเดียวทางบางปะกงบางปะกงนี่มันเวลาทำทะเลหนุนนี่น้ำมันไม่ไหลมันขึ้น คือเช้าลงเย็นขึ้นเช้าลงเย็นขึ้นไอ้เช้าลงแล้วก็เย็นขึ้นนี่มันก็ขึ้นมากกว่าเก่า เพราะน้ำมันไม่ไปไหนเพราะน้ำบนมันก็ไหลลงมาสมทบ ไอ้น้ำล่างก็ดันกลับ มันประมาณนี้ มันก็เลยไม่แห้งสักทีไม่ยุบสักที อันซ้ำซาก แล้วก็คนของรัฐบาลก็ไปให้ความหวังให้อะไรต่ออะไรเขาอ้างว่าจะมีงบช่วยเหลืองบฉุกเฉินเขาก็คิดกันว่าเพราะงบหรือเปล่ากูถึงได้ทุกข์อยู่ทุกวันนี้ <laughs> คือไปพูดให้เขาฟังว่าจะมีงบมาพิเศษมีคนมาโครงการพิเศษมาช่วยเหลือก็เพราะไอ้เรื่องพวกนี้หรือเปล่ากูถึงได้ทุกข์ทุกวันนี้เพราะถ้ากูไม่ทุกข์มึงก็เบิกงบไม่ได้หรือเปล่า เขาคิดกันอย่างนี้พวกกาบินประจินบ้านสร้างประจันตคามอลัน มาสนามชัยเขตมา เอ่อจงบางคล้า บางน้ำเปรี้ยวเขาคิดกันแบบนี้นะ ถามว่าทำไมเขาคิดดังๆเพราะหลวงปู่ไปกินไปนอนอยู่ที่นั่นทำให้ได้ฟังความคิดดังๆของเขาถ้าไม่มีงบนี่กูคงไม่ท่วมขนาดนี้ จนผู้ใหญ่บ้านมาปรารภให้ฟังว่าผมไม่รู้จะไปทำยังไงจะไม่รู้จะเป็นที่พึ่งของชาวบ้านยังไงชาวบ้านก็มาปรึกษาหารือว่าจะทำยังไงกัน เพราะถ้าขืนเป็นอย่างนี้คือมันท่วมมาท่วมทุกปี แต่ปีนี้มันมากกว่าเขาบอกมากกว่าปีห้าสี่ มันเป็นไปได้ยังไงว่าน้ำมันท่วมมากกว่าปีห้าสี่ อันที่ปีห้าสี่นี่มันท่วมเกือบครึ่งประเทศ เกือบทั้งประเทศก็ไม่มากขนาดนี้ น้ำเขาก็คำนวณกันในระดับวิชาการที่เขาติดตามข่าวสารข้อมูล มันก็ไม่น่าจะขึ้นขนาดนี้ไม่น่าจะเข้ามาถาโถมเขามากมายขนาดนี้ถ้าเริ่มฝนตกรู้จักบริหารจัดการเหมาะสมแล้วค่อยๆระบายไปไม่กักไม่กั้นไม่กักเอาไว้น้ำมันก็จะระบายไปอย่างธรรมชาติของมันอย่างดีก็แค่ตะตุ่มแค่เข่า ไม่ถึงขนาดแค่อกแค่เอวหรือว่าแค่คอหรือมิดหัวอย่างที่เป็นอยู่ นี่คือสิ่งที่มัน มันเป็นความจริงที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาให้หลวงปู่ช่วย ช่วยแสดงความคิดเห็นเพราะว่า มีคนเขาบอกว่าเอ๊ะมาที่นี่ก็จะมาหาเจ้าภาพอีกแล้วแล้วครับหลวงปู่ฉันบอกไม่เป็นไร ถ้ามันจะเป็นเจ้าภาพมันจะเกิดเจ้าภาพแล้วมันทำให้คนพ้นทุกข์ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะเราก็ต้องช่วยเป็นกระบอกเสียงให้เขารู้ว่า ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแล้วเขาคิดอะไรอย่างไร แม้แต่ราชภัฏนี่ยังจมน้ำจะไปเหลืออะไร สถานที่การศึกษาของประเทศก็ยังจมน้ำ ก็เดี๋ยวพักอีกสักนิดหน่อยบอกแม่ครัวว่ารีบๆดูดน้ำปลาเติมน้ำเกลือให้เยอะๆแล้วเดี๋ยวให้เขาไปเช็คดูที่พิมายอยู่ที่อีสานที่ขอนแก่นเขาก็ว่าข่าว เอาเอาฝากคุณมนัสไปตามเรื่องให้ด้วยแล้วก็แจ้งกลับมาแล้วกัน
ได้ครับส่งข้อความไปให้หัวหน้าศูนย์ข่าวที่โคราชนะครับ
เออ
เดี๋ยวเขาคงตอบกลับว่าที่ไหนที่ลำบากแล้วพอจะตั้งโรงครัวได้
เออ
จะส่งข่าวมาครับ
ก็เราก็ไม่ได้ไปแต่โรงครัวอย่างเดียวเราก็จะเอาข้าวสารอาหารแห้งไปด้วย
ครับ
แล้วก็ฝากขอบคุณท่าน ผู้การรอสิบเอ็ด รักษาพระองค์ด้วยที่ช่วยสงเคราะห์เขาอยู่กรุงเทพเขาก็ส่งข้าวสารไปช่วยหลวงปู่ส่ง โดยเฉพาะไอ้เสื้อ เสื้อชูชีพ เด็ก หลวงปู่ขอเข้าไปแจกเด็กๆมันจะพอเห็นมันตายแล้วเราทำใจไม่ได้ ทีนี้เอาไปก็ไม่พอเด็กก็ถึงขนาดแย่งกันร้องไห้ ก็ เด็กกับน้ำเนี่ยมันธรรมชาติมันถูกกันไง ไอ้น้ำมันไหลมันบ่าเด็กพ่อแม่ก็เผลอมัวแต่ จับปลามัวแต่จัดเครื่องอยู่เครื่องนอน ก็เด็กก็ลงน้ำไปเล่นก็ไปไหนก็น้ำไปไม่รู้อย่างนี้ ก็เลยร้องขอเครื่องเสื้อชูชีพเขา เขาก็ให้เครื่องเสื้อชูชีพให้ข้าวสารอาหารแห้งให้มาช่วยเหลือก็ต้องขอบคุณเขาแล้วก็ผู้ เอ่อ อะไรอ่ะท่านผอ.โรงเรียนดาราจรัส ซึ่งเป็นโรงเรียนคริสต์เป็นโรงเรียนที่คนละศาสนา เขาสงเคราะห์ดีกว่าคนศาสนาเดียวกันกับเรา <laughs> ทั้งที่คนศาสนาเดียวกันกับเราโดยเฉพาะพวกข้าราชการแทนที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกกลับกลายเป็นมาเบียดบัง เอาเบียดบังยังไงก็ ก็ประมาณว่าเหมือนกับที่เขาเล่าให้ฟังอะไร โรงครัววัดอ้อน้อยกลายเป็นแหล่งพักหรือแหล่งหนึ่งของหน่วยงานราชการที่ใครจะมาใช้ได้ตามสบาย ได้ตามสบาย ส่วนงบจะไปแอบเบิกกันยังไงก็ขอไปหาข่าวข้อมูลแล้วก็ว่ากันตามเหตุตามปัจจัย โรงเรียนผอ.โรงเรียนดาราจรัสเขา สงเคราะห์แล้วยังไม่พอเอาสตังค์ไปให้เขาช่วยค่าไฟค่าน้ำให้อ้วนเอาไปให้หมื่นหนึ่งเขาก็ยังปฏิเสธในการรับแล้วก็บอกว่าเรามาช่วยกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอันนี้ก็ต้องขอขอบใจในน้ำใจของท่านมันไม่รู้จักชื่อ แต่รู้ว่า ถือว่าท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งที่สงเคราะห์อนุเคราะห์กับผู้คนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายให้ใช้สถานที่ อีกเหตุหนึ่งที่ต้องออกมาจากสถานที่ตรงนั้นก็คือโรงเรียนมันใกล้จะเปิดแล้วลูก นี่มันจะสิ้นเดือนแล้วเขาต้องเคลียร์พื้นที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว เออวันจันทร์วันวันอังคารก็เริ่มเปิดแล้วถ้าขืนเรายังทู่ซีอยู่ก็ไม่ได้ เขาก็ต้องทำ ทำหน้าที่ทำงานของเขาเราก็ต้องยอมต้องถอนตัวทั้งที่ยังอะไรอาวรณ์อยู่นะ อะไรอาวรณ์ ยังรู้สึกว่าเรายังยังช่วยเขาไม่หมดไม่สุด ไม่สุดซอย ยังช่วยไม่สุดซอย <laughs> ยังช่วยไม่ทุกซอย ก็ไม่รู้จะไปตั้งตรงไหนเพราะวัดเองก็ ยังก็ล่องแก่งไอ้แสบบอกแหมหลวงปู่หน้าเอาเรือมาล่องแก่งนะในวัดเนี่ยน้ำมันไหลโอ้โหยังกันล่องแก่ง โอ้นี่จัดท่องเที่ยวล่องแก่งบอกมึงก็ลองไปทำดูสิไอ้แสบ เออ ก็ ในขณะที่อยู่ที่นั่นก็ได้ข่าว ข่าวอัน อันเป็นความจริงของโลกความจริงของสรรพสิ่งความจริงของชีวิตก็คือ สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระญาณสังวรสกลมหาสังฆปรินายกท่านทรงชิดสิ้นพระชนม์แล้ว ก็รู้สึกใจหายเล็กๆแต่ก็รู้อยู่ว่า พระบารมีท่านไม่ได้แข็งแรงมาแต่เก่า แล้วก็ คนอายุร้อยปีนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าอยู่ได้ไม่ใช่มีมาก แล้วก็ ยิ่ง เดินเหินไม่ได้ขยับขยายพระวรากายไม่ได้ก็ยิ่งลำบากโรคภัยไข้เจ็บก็จะถามหา ก็เราก็ได้สิ้นพระสุปฏิปันโนพระผู้ปฏิบัติดีพระผู้ปฏิบัติตรงพระผู้ปฏิบัติชอบพระผู้ควรต่อการเคารพ พระผู้ควรต่อการบูชาพระผู้ควรต่อ การน้อมเข้ามาใส่ตนพระผู้ควรต่อการรับทักษิณาทาน อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยพระผู้ควรต่อการทำอัญชลีคือบูชาเคารพกราบไหว้เทิดทูน อนุตตรังบุญญาเขตตังโลกัสสาติพระผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า วันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการได้ตั้งพระรูปเคารพบูชาเพื่อจะให้พวกเราได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตา ทำภารกรรมในฐานะของพุทธบริษัทผู้มีความกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณร่วมกันเป็นเจ้าภาพ สวด พระอภิธรรม สวดพระอภิธรรมเพื่อถวายต่อองค์สมเด็จพระสังฆราชผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระองค์นั้นที่ได้ทรงสิ้นพระชนม์ไป เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา งั้นเดี๋ยวก็เปิดโอกาสให้ทุกคนช่วยกัน ร่วมกัน น้อม นำเอา เอาน้ำใจของความกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณแสดงออกมาให้เป็นที่ประจักษ์โดยการร่วมกันฟังสดับตรับฟังพระผู้ รับนิมนต์มาแปดรูปที่จะ สาธยาย มนต์พระพุทธมนต์บท พระอภิธรรมมัตตสังคหะทั้งพระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ เพื่อถวาย ในพระเกียรติยศของพระองค์ก็จะสาธยายไปสัก หนึ่งเดือนคือทุกสัปดาห์ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ารับกฐินแล้วบ่ายๆสายๆก็สาธยาย ในช่วงเวลาเพื่อเป็นช่วงเวลาที่ไว้อาลัย ในฐานะที่พระองค์ก็เคยเสด็จมาที่นี่ถึงสามครั้งสามครา แล้วก็เป็นผู้ที่คุ้นเคย ต่อหลวงปู่มาเก่าก่อนสมัยที่เป็นที่พระศาสนโสภณ ตอนยัง พระชนมายุน้อยๆหลวงปู่ก็ยังเป็นเด็กๆพระองค์ก็ยัง มาสอนสั่งพระธรรม เราก็ มาช่วยกันเป็นเจ้าภาพเจริญ สวดพระอภิธรรมถวายพระองค์กันสืบไป ก็ ส่วนว่าที่พระสังฆราชองค์ใหม่ก็เขาก็มีคนกล่าวฝันกันพอสมควรไหนพูดอดีตพระสังฆราชก็พูดอนาคตพระสังฆราช ว่าธรรมกายจะได้เป็นสังฆราชไหม อืม คนนั้นจะมาเป็นคนนี้จะมาเป็นไหมใครจะเป็นก็ช่างมันเถอะ อย่าไปวิตกกังวลอย่าไปวุ่นวายอย่าไปอะไรมากมาย เอาเป็นว่า พระธรรมวินัยอยู่ที่มีสติรู้ตัวเมื่อใดที่เรามีสติรู้ตัวก็ชื่อว่าเรารักษาศีลเมื่อใดทำให้สติรู้ตัวตั้งมั่นก็ชื่อว่าเจริญสมาธิ เมื่อใดที่เราทำให้ความรู้ตัวตั้งมั่นอยู่แล้วนั้น รอบรู้เข้าใจรู้จักสภาพธรรมที่ปรากฏก็ชื่อว่าเจริญปัญญานั่นแหละคือธรรมและวินัย อย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจ มันกลายเป็นเขาเรียกอะไรวิตกวิจารในอกุศลมากไปทำให้เราอยู่ไม่สุขนั่งไม่นั่งลุกไม่สบาย จิตใจก็ไม่ผ่อนคลายไปเสียเปล่าๆอกุศลวิตกอย่าให้มันเกิดมาก ทำให้กุศลวิตกมันเกิดมากๆนะดีที่สุด เหมือนเหมือนกับที่หลวงปู่สอนในพวกแม่ครัว ใครเขาจะมากินมาอะไรจงดีใจจงภูมิใจ คือไอ้ที่หลวงปู่สั่งลดป้ายเนี่ยไม่ใช่อะไรเห็นพวกมันบ่นกันหลวงปู่คะมันมาอีกแล้วมันมากินอีกแล้วเนี่ย มันมากินอีกแล้วดูสิมันมันลงจากรถแล้วมันก็เดินเข้ามากินเดินเข้ามากินมันไม่ถามเราเลยมันจะขอบคุณเราสักคำก็ไม่มีไอ้เราก็ฟังแล้วรำคาญเลยหากุศโลบายบอก ไอ้ ไอ้ไอ้กู ลดป้ายไว้ ลดป้ายเพื่อแก้แก้ความรำคาญเนี่ย อ้าวอย่างน้อยถ้ามันพูดก็มึงจะว่าเขาไม่เคารพมึงได้ไงเห็นไหมเขาเข้ามาเขาก็ก้มหัวให้มึง เออเวลาเขากินเสร็จเขาออกไปเขาก็ก้มหัวให้มึงแล้วมึงจะบอกเขาไม่ขอบคุณได้ยังไงนี่อ่ะแค่นี้ มันไอ้แก้ความรำคาญ ไม่ใช่อยากโชว์ป้ายอะไรหรอกไม่ใช่อยาก คือมันจะได้ไม่พูดไงมันงั้นมันพูดอยู่แล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาดูสิ คือคนไปทำทานเนี่ย เหมือนกับพระไปแจกพระเขาไปช่วยหลวงปู่แจกข้าวพระที่มาจากใต้ แล้วก็คนเขาคนแก่คนเฒ่าเดินอยู่ในน้ำนะมันก็คงจะช้าไปหน่อย พระเขาก็หันเขาก็ยืนถือไอ้ข้าวสารอาหารแห้งมันคงหนักนานนะ พระก็เลยถามจะเอาไหม เราได้ยินเขาก็หันไปมองตาเขียวนึกในใจว่า ไปตำหนิผู้มีคุณได้อย่างไร นี่คือผู้มีคุณของเราเขาเอาบุญมาให้เรา เราจะไปตำหนิเขาเขาก็ลำบากแย่อยู่แล้วเราสบายกว่าเขาทำไมไปตำหนิเขา ก็ต้องต้องหันไปใส่ถลึงตาใส่ก็เงียบไปทั้งนั้นก็ไม่กล้า แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ พอเห็นคนมากินก็เอาละ กูเหนื่อยนะ คือหลวงปู่จะไม่ถามหรอกเวลาทำบุญแล้วจะไม่สนใจหรอกคือทำด้วยใจที่จะให้ให้แล้วก็คือให้แล้วจบจะไม่ไปอะไรเอาออนอะไรเยอะแยะมากมาย ดังนั้นมันก็ไม่เป็นอันให้เมื่อไม่เป็นอันให้แล้วจะไปให้เสียเวลาทำไม เนี่ย ก็ไปตากแดดแจกทานจนหน้าลอกอ่ะ หน้ามันโดนแดดเผาอ่ะ หน้าลอกเป็นแผ่นอ่ะ เออไม่ได้เอาอะไรไปทาหรอกจะเอาน้ำมันหมูทาก็ใช่ที่เอาน้ำมัน <laughs> ก็หน้าลอกแสบแสบหน้าลอกแห้งเป็นแผ่นเหมือนกับแผลเป็นร่อนนะ ช่างมัน มีความสุขที่ได้ทำทำแล้วจิตใจสบายผ่อนคลายเมื่อคืนตื่นมา ติด ลุกขึ้นมา เปิดประตูจะออกไปผัดข้าว <laughs> นึกเฮ้ยไอ้ห่าสิบเอ็ดโมงครึ่งเลยเว้ย ไม่ได้ เออเดี๋ยวไม่ทันเพราะหกโมงเช้าเขาจะมาเอาไง หกโมงเช้ามาเอาแล้วยอดสองพันนี้สามพันห้างี้ แล้วเราไม่ตื่นเช้าแล้วมันจะไปทันอะไรคนกินให้คนก็ไปแจกตามซอยต่างๆพอตื่นมาเจอข้าวก็โอ้ยลุยน้ำมารับข้าว ไอ้พวกนี้ก็เช้าขึ้นมาก็มีหน้าที่ก็ ไอ้ไอ้ไอ้พวกที่มาคุยคุยนะ มันตื่นมาแจกอย่างเดียวมันไม่ได้ตื่นมานะไอ้หมูนี่ไม่ได้ตื่นมาทำหรอกนะตื่นมาแจกอย่างเดียวเลยนะ เออแต่คุยเยอะมากเลยนะตื่น มันมันตื่นมาไม่ทันกูทักทีอ่ะพอกูจะทำเสร็จแล้วเรามันมา มีอีเมียมันงงเงงงเงีย มาชงโอวัลตินให้ตอนเช้ามืด มันมันมีอยู่วันหนึ่งมันใส่ผิดหรือไงก็ไม่รู้โอวัลตินมันเค็มชิบหายนะมันนะ เราก็ไม่รู้ มันหยิบโถน้ำตาลกับโถเกลือมาคนละโถแล้ว เราก็เออกอมแก้มไว้ไม่เป็นไรถือไปด่ามันเดี๋ยวมื้อต่อไปอด ต้องให้คนไปเติมน้ำจะเททิ้งก็เสียดาย เออไปเติมน้ำให้กูหน่อยว่าเออไอ้ขุดไปเติมน้ำมัน มันเค็มชิบหายแล้วไปโอวัลตินอะไรของมันหนมได้ นู้ยี่ห้อใหม่อะไร เออก็มันสิบสองโมงตื่นมามันทรมานมันก็เออจะเอา อ่ะเปิดโอกาสได้ถามปัญหาลูกเดี๋ยวสี่โมงสามโมงครึ่งจะ สี่โมงจะ ให้เขา สวดพระอภิธรรมพระก็เริ่มมากันแล้ว อ่ะจะถามอะไรเชิญ
จริงมีเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ ที่หลวงปู่เคยบรรยายธรรมเอาไว้เรื่องของ งบอาหารกลางวันทุกท่านจำได้ไหม ที่หลวงปู่เคยบ่นให้พวกเราฟังบอกว่าสิบสามบาท
อืม
จำได้ไหมฮะต่อหัวต่อคน
อืม
ที่หลวงปู่ขึ้นไปบนดอย
ใช่
ล่าสุดคณะรัฐมนตรีเขาอนุมัติแล้วนะฮะ
เท่าไหร่
เพิ่มจากสิบสามบาทเพิ่มไปอีกเจ็ดบาทเป็นยี่สิบบาท
โอ้อุตส่าห์เพิ่ม
เพิ่มให้ละเมื่อวันอังคารที่ผ่าน
ควรดีใจดีหรือควรเสียใจดีเนี่ยหรือควรเฉย
ก็จะบอกว่าถ้าหลวงปู่ไม่กระทุ้งมาก็ไม่แน่นะอาจจะไม่ได้เลยก็ได้ พอกระทุ้งมาเสร็จแล้วมันเป็นผลไงได้มาอีกตั้งเจ็ดบาทนะหลวงปู่ เยอะนะ
เจ็ดบาทแล้วมันจะเหลือถึงเด็กเท่าไหร่ คุณอย่าลืมว่าเจ็ดสิบสามบาทเนี่ยมันช่วงค่าแรงวันหนึ่งสองร้อยกว่าบาทนะ แล้วเพิ่มมาเจ็ดบาทเนี่ยค่าแรงวันวันขยับขึ้นมาสามร้อยนะค่าแรงขั้นต่ำนะ เพราะฉะนั้นค่าทุกอย่างค่าไฟค่าแก๊สค่าหุงต้มค่าสารพัดค่ามันเพิ่มขึ้นแล้วไอ้เจ็ดบาทเนี่ยมันจะเหลือเท่าเก่าแล้วแหละเด็กอะ ไม่ใช่เหลือมากเพราะเจ็ดบาทนี่มันคือค่าบริหารค่าจัดการ ก็ขอพูดเมื่อครู่นี้เขามีพิธีกรประกาศว่า เอามีกฐินสองวัดคือวัดอ้อน้อยกับวัด เขาน้ำตกเราหลวงปู่ก็ให้ พระเขาเบิกเอา เอาหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งแช่เลือดที่แช่ไว้ตั้งสิบกว่าปีรวมทั้งพระโพธิสัตว์รุ่นหนึ่งที่แช่ไว้ สิบกว่าปีเหมือนกันเนี่ยเอามาให้เป็นของขวัญสำหรับคนที่เป็นเจ้าภาพกฐิน เขาประกาศว่าจะไปทอดที่เขาน้ำตกทั้งหมดนะไม่ใช่นะ รายได้ส่วนหนึ่งของกองกฐินที่ได้จากตรงนี้จะเอา